เลยนะ แต่หลาเลยนะเออ ไม่ได้ส่องนะ เล่นกับแท็บเล็ตนะใหญ่มันมองเห็นเองนะ เออเดี๋ยวคิดว่าไปส่องอีกนะมโนนะ
ไปว่าเขาอีกไอ้
<laughs> พวกมึงสองตัวนี้ไม่ได้แจกไอจีใช่ไหมกูเกลียดมากเลยผู้ชายแจกไอจีนะหลงตัวเองชิบหายเลยนะ
ไม่ได้แจกครับไม่ได้แจก
ไม่มีแอด
เอออย่าแจกนะเหี้ยอย่าพิมพ์ไว้นะเหี้ยมึงไม่ได้หล่อขนาดที่แบบว่า
จงต้อนรับการกลับมาของข้ากลับไป
ผู้ชายด้วยกันต้องเข้าไปดูมึงนะ
ไว้ผู้ชายเข้าไปดู
กันบ้าน
แล้วผู้หญิงที่ไหนจะเข้าไปดูมึงกูถามจริงนี่ผู้หญิงเขานั่งรอคนมาส่องทั้งนั้นน่ะนี่ไงแล้วก็ส่องกลับไปนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาส่องเขาบ้างนะเออเขาเช็คได้ไม่ใช่เหรอ
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
ตัวไหนมีแนวโน้มตัวไหนมีแววเขาก็ add กลับไปนะใช่ป่ะกูไม่เคยเล่นไอจีนะ จริงๆนะไม่มีไอจี ยังงงเลยเดี๋ยวนี้ไอจีมันคุยกันได้ด้วยเหรอวะนะ
เพื่อนมันก็เหมือนเฟซแหละ
เหมือนได้ไงไอจีกับ Facebook เนี่ยชื่อก็ไม่เหมือนกันอะไรอ่ะ
เพื่อนเต็มที่เพื่อน
เออ มึงอย่าใช้จินตนาการนี่ใช้ความจริงนี่
เอาเข้าไป
เฮ้ยมันมาขายลูกโป่งนะ
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ได้นั่นน่ะ
มูรวยหัวขาดไอ้ตัด ต้นเกมแม่งคีปเว็บแรกกูโดนไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ดักหมดเลย
ไม่ลดสักขีด
แจกมา
โอ้
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
แจ็ค เดี๋ยว มึงเริ่มมันนี่ก่อนเหรอ
กูเริ่มเลยกูรู้นี่มาเนี่ย
แจ็คยืน
แม่เย็ด
เฮียแก๊ป
มันตะตันด้วยนะ skill ตรงนี้นะเฮียเฮียเกินนะแม่มึงจะโกงไปไหนวะมูหลานนะ
เอาเดียวเดียวดีดิ
วันนี้ได้อีกไหม
โตแล้วโตแล้ว โต
An enemy has been defeated.
ต่อแกต่อแกได้ได้มาให้มาให้
เออเอาแทงก่อนเอาแทงก่อนนะตัว
เฮ้ย
damage เอาไว้ก่อนให้มันตีมึงทีหลัง
An enemy has been defeated.
จะตายจะตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวมานี่หน่อยดิมาเอามู
ดีเลยดี เลยดีเลย
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
หลาดหน่อยดิ ผิดคนบอกว่าเรียกถูกมันแน่ใจว่าเรียกไหวมานะ
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
ดีๆนะดักมันตอนมัน warp กลับมานะ
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
เพื่อนผมหน่อย
แอบมันเห็นโถ อีกโถมานอกคุ้มแล้วนะ
มีพานิช
แค่ขีดมูหลาดขึ้นบนมูหลาดบนหมดเลยขึ้นบนหมดเลย
ปล่อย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 
อย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
มา
ป้อมเลนกลางของเรา
อยู่นะ
An ally has been defeated.
ถูก โจมตี
ไหวมานี่เข้าฟ้ามัน
ลงแล้วนะระวังนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เร็ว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 ใส่ทุกอย่างที่มีเลยเร็วเร็วเร็วอันตรงอันติใส่เลยล้านบัฟฟ้ามัน
มันมานาหมดไอ้ก้าถอยก่อน
อยากได้อยากได้อยากได้ของเพื่อนอยากได้ของชาวบ้านอยากได้อยากได้เอาไปดิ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 
ถอยก่อนไม่ไหวถอยก่อนนะ
An ally has been defeated.
เอาดาร์ก ต่อเลยเฮีย
เนี่ยเนี่ย
You have defeated an enemy.
เอ๊ะ
An enemy has been defeated.
เว้ย
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มิกด้าไม่สัตว์สมหน้า
Double kill.
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
ถอยถอย
ดึง เล็ง และปล่อย
แจ็คไม่ได้ดึงบูกูนะ
เออว่ะลืมดู เนี่ยแหละลองไป
เยอะจังวะ เอานะเล่นต่อนะ
กูกำลังไปด้วย เมียนติ
แจ็คไปก็ได้
An enemy has been defeated.
วันนี้ดีกว่า
โอ้ยเฮียแต่ damage ไม่พอ
ตัดตังค์อุ้ยฟิกเลยเฮีย
มัน flicker มีมึงเอา flicker มาเลยเหรอมูลาดโหดจัดเลยนะเนี่ยไม่เคยเห็นมูลาด flicker นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เข้าไปฮะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อยู่เสมอ
หนึ่ง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยไอ้เหี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชาร์จก่อนให้ เลย
An ally has been defeated.
สวย
An
โอ้โหยันแม่
สวย
ally has been defeated.
โดนดูดไอสัตว์ยกแล้วดูดสารพัดเลยนะ
Enemy double kill! You have defeated an enemy!
ว่าไอ้เฮียยาปอดเกมยาปอด
Your tower has been destroyed.
รับหรอกนะ
Enemy triple kill!
แค่ฉีกขาดเองนะ
Aced!
ไรอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมดมันเล่นดีนะเมื่อกี้หลอกเราเข้าป้อมไปหมดเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เข้าป้อมไม่พอมันวับกลับมาหน้าแก๊กให้แก๊กดูดนะไม่รู้มันเตรียมกัน หรือเปล่าหรือบังเอิญเมื่อกี้นะ
Your tower has been destroyed.
โทษโทษโทษ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่รู้ไอ้เหี้ยนึกว่าเดินมาจากบ้านนี่นึกว่าเลือดเต็มเนี่ยมาอย่างนั้นได้ไงนะ
เรือเลยเพื่อนเต็มที่เต็มที่ เข้ามาคุยกัน
An enemy has been defeated.
มันดูสิมันดูสิเหี้ยละไม่ฟรีเลยมึง
มูโรยหัวขาดน่ารำคาญชิบหายอ่ะ
นะกูมานะแต่เลือดกูไม่พอมา
เอาบอลนี่
An enemy has been defeated.
หลาดไปนะ
กลับมา
An enemy has been defeated.
กลับปะ
มันน่าจะมาหากูมากกว่าเอาอยู่นู่น
Nice assisting.
มีขึ้นมีขึ้น
สิบวิไม่จับ กูแม่งไม่ตายอ่ะในป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower.
ก่อนได้ปะ
กลางลง
ใครจะแตะลงล่าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องไปกลางเฉย
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจ ของข้าเต้นต่อไป
Your tower has been destroyed.
เหี้ย skill กูไกลเกิน
Shut down.
เหี้ยแก
An ally has been defeated.
กูเจอมุมบักไอ้เหี้ยก้า
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอ้ยย้อนย้อนย้อน
เลนมังกรระวังด้วย
You have defeated an enemy.
เฮ้ยอะไรนี่อะไรเนี่ย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
นี่ อะ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย หลอนใคร
คุมมาเพื่อน
เว้ยนักกีฬา
An enemy has been defeated.
มาแจ็ค
เฮ้ย
An ally has been defeated.
เจ็บเจ็บเจ็บ
An ally has been defeated.
โอ้โหเหี้ย แม่เมดนั่นนี่ ยกดีจัด เลยนะ
Your team has
ถอย
เล็งกูเล็งกูโดยเฉพาะเลยช่วยแก๊กนะ
destroyed a tower.
แม่ไอเมดขายลูกโป่งเดี๋ยวก่อน
An enemy has
เราควร รู้จัก
อุ้ย
been
เคารพ
โดนแก๊กดึง
defeated.
และสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
เชี่ยโห
ตายแหละมึงหยุดวิ่งเถอะตายไหม
กูรอดครับ
ดีโดน
ไม่ถ้าตายก็หยุดวิ่งเถอะนะมันจะได้เกิดเร็วขึ้นสัก2 วิก็ยังดีนะ
กำลังไป
พอโดน
ถ้ายกโดนนี่คือมันตายนะ
อย่าใส่ใจ
เอ้
แม่ดุกดิกอีกแล้ว
ยตรงนั้น
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย้อนย้อน ดีละย้อน
ได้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  เอาเลยใส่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 
สอนศักดิ์สิทธิ์
อยากเจ็บมาก
An ally has been defeated.
โอ้โหอันตีไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ
มันยังเจ็บ
ได้ปะ
ไม่มีไม่มีอ่ะ มีสโลว์อยู่
Enemy has been defeated.
ไปไกลๆเลยนะ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
มีล้างมีล้าง
An ally has been defeated.
หายจับผิดตัว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มึงไม่ช่วยน้องกูนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยว
Enemy ultimate.
ก่อนนะ กูกำลังฝึกให้น้องเขาเล่นผีเสื้อให้เป็นผีเสื้ออย่างมึงเข้าใจป่ะผีเสื้อ ที่เล่นเก่งๆอ่ะเขากลายร่างเป็นผีเสื้อหมดแล้วนะ
เราควรรู้จักเคารพ และสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
โดนทิ้งแม่เย็ดอุบาท
ระวังดาวตก
ยอนธนูยอนสามารถเอามาฟันได้ด้วยเหรอวิ่งมาอย่างกับ fighter เลยมึงวิ่งมาใส่ให้เตะ
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
สวย
Shut down.
ปิดให้เร็วนะไฮแตก
สอนศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย 8 วิมีจับ
อะไรวะ
โจมตี Abyssal Dragon
อะไร
ความปรารถนาอันแรงกล้า ถูกกระตุ้นหัวใจของข้า
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ที่มันไม่สนใจมังกรเราเลย จับผิดตัวอีกแล้ว
An ally has been defeated.
ไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
สวย
Onslaught.
โดน damage จากตัวไหนเยอะสุดนะ
มี
เอากันทั้งสามตัวเลยนะแก๊ก3,000มูลา3,200เมตร4,400นะ
ชิบหายละ
เป็นหมื่นเลยนะแต่เลือดกูมี6,000นะ
เฮ้ย
Enemy double kill.
เออ
Enemy triple kill. Shut down.
จะมีจับอยู่แล้วเชียว
จะส่องแสงยังข้า
ถ้ามีจับนะเมื่อกี้นะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
An ally has been defeated.
มีนะ ตายไหมไฮยาเตะกูเสียบเข้าไป execute ตายไหมอะ
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ได้เลยนะ ไอ้ไฮยาเตะที่นี่นะอุบาท
Your tower has been
เฮ้ย
มันเหมือนหมาพุดเดิ้ลไหมมึงดูเมื่อกี้นะพอแทงเข้าไปมันวิ่งหนีนะเฮียพอหันหลังกลับจะหนีมันวิ่งตามนะตัวใหญ่เลยเฮีย
destroyed. Enemy ultimate.
ด่าปะเนี่ย
เดี๋ยวกู
ไม่มีไม่มี
กูว่าเจอเพนยังง่ายกว่านะเจอมูหลาดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเนี่ย
กระหังยังตายนะมูหลาดนะ
เลย
ไม่ตามหรอกไป
ป้อม
ที่ไม่
ไม่ทัน
ในของเรา
ตาย
ฝากกูต้นด้วย
ถูกโจมตี
มีด
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูยืนฟันอยู่ข้างหลัง
8 วิ
An enemy has been
จะ
เอาอีกแล้ว
defeated.
ยกล้ออีกแล้วไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
สโลว์หัวคุยอะไรเยอะแยะว่าโอ้ยสโลว์ที่ไม่เลย
อายาเตะไง
ต้องถอยก่อนถอยก่อน
ทำไมไม่แบนไป แบนเพนนะแบนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นะสองตัวนะ
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
โอ้ยแม่
Shut down. An ally has been defeated.
โดนยัดง่าม
Double kill.
ย้อนเราเกิดแล้วเว้ย
ไป3 ครั้งแล้วยอนอ่ะกูนี่7แล้วนะ
สอนศักดิ์สิทธิ์ ระวังดาวตก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยแม่มาครึ่งแมปเลยมูหลาด
เฮ้ย
You have been defeated.
ทิพห้า
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
มีล้างจ้า
ก่อนคลิปก่อนคลิปก่อน
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเรา
An
เย็ดแม่มึง
ถูกโจมตี
ally has been defeated.
ยกล้อกูตลอดเลยตัดเมนเดี๋ยวก่อนมึงนะเฮียนะกูจะออกแค่แทงอย่างเดียวเลยมาตู้มึงนะไอ้ตัดไม่ออกแล้ว damage
Your team has destroyed a tower.
เห็นกูเป็นตู้กสิกรไทยเลยเฮียแทงไม่มาล้างให้กูบ้างอะเวลากูลอยอะแอบดูใต้กระโปรงกูอย่างเดียวเลยนะ
ไม่มีมันไม่มีล้าง มีทั้งแก๊กทั้งเนี่ยไม่รู้จะล้างตัวอะไรดี
หรือกูต้องออกแข็งไหม
มึงต้องเอาเก็บอันตีมึงไปร้านกับเพื่อน กัน
มัน
นี่
ไม่ใช่เมื่อกี้กูโดนแจ็คดึง ติ
ไม่เอางี้ว่าเดี๋ยว
มันพ้นแจ็คนะ
มึงอ่ะรับดึงแก๊กได้ไหมแล้วพอมันดูดแล้วมึงก็กดอันตีสวน
ไม่ใช่กูเข้าให้เลยนะกูไปซื้อทุกอย่างเลยดีกว่านะ
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิ
สักตัวหนึ่งจบไปนะ
กดอันตีสวนอะปาด
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ขัดแก๊กก่อนได้ปะ
มึงเห็นกูไหมเมื่อกี้นะแจ็คจะดูดกูพุ่งเข้าไปข้างหลังไปแทงมัน
เยอะ
An ally has been defeated.
ตอนมันดูดกูอ่ะเนี่ยมันดูดอยู่ข้างหน้า ฟันอยู่ข้างหลังไม่เห็นเหรอไม่ ได้แดกกูหรอกนะ
Your team has destroyed a tower.
ประเด็นคือไอ้เหี้ยมูลาด
โอ้ยมูลาดไปแล้ว
ไอ้เนี่ย ไอ้เบสเปลตเนี่ ย
An enemy has been defeated.
ความปรารถนาอันแรงกล้า
เดินไปนะ
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
กูไอ้เฮียมันไปหามึงแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้ยแพนด้า
ว่าจับได้ปะ
หายไปที่ในป้าไอ้
An enemy has been defeated.
เอาได้ฟ้าไอ้ได้แดงเว้ย ควรตีเอาแดงเหรอวะ
แล้วเอากลางครับ มันจะได้อยู่
ตก กลัวคนนะกลัวคนนะ
Your team has destroyed a tower.
เราควรรู้จักเคารพ
มี execute นะ
และสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
กัดเลียหัวอมอมดูดอมดูดอมดูดดูดดูดอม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 
มันตายมันตายมีสโลว์มีสโลว์
มันถึกจังวะ
เฮียมันนาไม่พอพี่จะจับมาไม่พอพี่จะจับ
An enemy has been defeated.
กูไปก่อนแล้วกลับบ้านก่อนนะค่อยคุยกันนะ มีอะไรโทรมา
เฮ้ย
เอาคลิปบังไว้ก่อน
ล้างก็
An ally has been defeated.
โอ้โหยังแม่ขนาดนี้มัน
Double kill. Ultimate.
ใคร damage ใครทำ
สวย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 
damage กลัวเมื่อกี้ ทำตอนไหนวะเฮีย
You have defeated an enemy.
หน้ามีจับพยายามลือแพนด้าดิ มีฟิก
พยาดีกว่า
อ่ะ
พยามีเกิดไว้เฮีย
เกิดเถอะมึงอมได้สองทีอารมณ์อ่ะ
แม่งเกิดละ
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
ไอ้ตัวเฮียนี่แม่งเล่นเป็นเลย
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ตีดาร์กไหมอ่ะมูหลาด
แต่ป้อม
ใส่ก่อนใส่ก่อน
จะแก๊งอยู่
Team has destroyed a tower.
ดีมาก
Onslaught.
นะ
แล้วไปแล้วไปแล้วกำลังไปนะ
กูเอง อันนี้ดิ
เหมือนพุดเดิ้ลไหมอ่ะเหมือนว่า
เออ
เหมือนหมาพุดเดิ้ลเลยนะ
You have defeated an enemy.
นี่แม่เจอยอนเข้าไปแม่เอาธนูฟาดหน้านะช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ยิงนะยอนบอก
อันนี้ก่อนไป ใช่ปะ
กูไม่มีจับเว้ยดับไม่ไอมานาไม่พอไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ย
Shut down.
เฮีย
จับละ
น่าจะเอาดาร์กดีกว่าไอ้เฮีย
You have been defeated.
ถอย ล่างอ่ะมันเคลียร์แล้วอะ
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้า
ใช่ปะ
เมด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 
อีกครั้ง
An ally has been defeated.
เอา ทางเข้าไปทำไมอ่ะ
ไป โอ้โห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 
หมดแล้วนะ
มั่วที่หายโอ้โหเนี่ยแม่
An ally has been defeated.
นัวนัวนัว
An ally has been
ขี้เล็ดเลยเฮียท้องเลยกูเฮีย
ไอ้เฮีย
defeated. Ace!
ไหวเข้าไปทำไมเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> เอาดาร์กวะเนี่ย
กูว่าเราจะทิ่มให้แทงให้ไม่ได้ทิ่มไม่ได้แทงเลยนะมูหลานนะ มากสติเราใช่ไหม ไปล้างหน้าเนี่ยถามจริงนะอาบน้ำยังนะ
ดึง เล็ง
เฮ้ย
และปล่อย
ที่ไม่เอาอยู่คือ
จากแล้วเสียแล้วไอ้เนี่ยกูเข้ากันนะ หรอ
Infinite Slayer has been defeated.
ไม่เอา เล่นหมด
สอนศักดิ์สิทธิ์
กูข่าววันนี้อาร์มออกไอ้นี่ดีไหมเนี่ยออกวัดเขตดีไหมเนี่ย
ไม่มึงขาย
ไม่ช่วยอะไรนะกูว่านะ
ความปรารถนาแรงกล้า
แต่ขวานนะ
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
กูเอา rune คี damage มาดิถ้าไม่ออกคีแม่งก็ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย rune ออกคีก็ไม่ใช่แล้วนะเกมนี้นะ ได้ฟันเลยอ่ะ
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
สอนศักดิ์สิทธิ์
นะ มี
ความมืดมิด
ฟิกด้วย
ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
Enemy Slayer is pussy เอ้ยไม่ใช่ pushing
สอง ตรงนี้สาม
เยอะ เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย สหายาสหายาอยู่
An ally has been defeated. An enemy has been
ถอย
โดนโอ้โอ้
defeated.
ป้อมในของเรา
เอาไปทำ
ถูกโจมตี
Enemy ultimate.
หัวเฮียกูตายวะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
Enemy double kill.
ทำไมไม่ตายเลยอ่ะกู
An ally has been defeated.
ตีใครไม่
โอ้ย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 
โอ้ยเฮียมัน ทำไมมันถึกจังไอ้เฮียไอเมดเฮียนี่นะ
กูก็ฟันไม่เข้าไอ้เหี้ย
Your tower has been
เออนี่
ป้อมในของเราถูก
destroyed.
อ๋อเกาะไอ้เฮียแก๊กไอ้สัตว์
โจมตี
Your tower has been destroyed.
เห็นแม่กูฟันแทบตายเมื่อกี้อ่ะมันจะตายอยู่แล้วเฮียอยู่ๆเอ้าเห็นแม่
กำลังถูกโจมตี
เลือดขาวขึ้นมาเฉยเฮีย
You have been defeated. You have defeated an enemy. Defeat.
แม่งรั่วเลยนะตีเมดไม่ตายสักทีนะออกกันเว้นมาก็แล้วนะ
ถึงชิบหายเลย
เออ อ๋อมันมีดูดเลือดด้วยนะ skill สองมันอ่ะมันกด skill สองไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ดูดเลือดนะเด้งเลือดนะ
โอ้ย
ว่าต้องพักแล้วแหละนะ น้องหวายกูแม่ง น่าต้องไปจูนก่อนนะหวาย